สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่บริเวณปากซอยถนนดวงพิทักษ์ ริมถนนพระรามที่สี่ ด้านหน้านะครับ ก็เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะ เมื่อก่อนนี้ก็มีตึกอาคารนะครับเต็มไปหมดนะ ตอนนี้ก็ถูกรื้อทุบไปหมดแล้ว มองเห็นโรงพยาบาลเมดพาร์คแต่ไกลเลย ที่ดินใจกลางเมืองนะครับ ย่านศูนย์กลางธุรกิจ ขณะนี้ก็มีมูลค่าสูง มีบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ๆ ก็ให้ความสนใจเช่าระยะยาว สร้างอาณาจักรมิกซ์ยูสบ้าง สร้างคอนโดมิเนียมบ้าง ประเมินกันว่านะครับ การเช่าที่ดินกลางเมืองในระยะยาว มีความคุ้มค่ามากกว่าหากต้องซื้อที่ดินลงทุนเอง ปัจจุบันก็มีที่ดินของรัฐใกล้หมดสัญญาเช่าหลายแปลง ทำเลย่านราชดำริ รถไฟฟ้า บี ที เอส ย่านปทุมวัน หรือว่าย่านถนนพระรามที่สี่ ก็มีกลุ่มนายทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ก็ให้ความสนใจ เพื่อนำที่ดินที่เช่ามาได้นะครับ มาพัฒนาเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจของตนเอง คลิปนี้ผมมาที่ถนนพระรามที่สี่ ก็มาดูพื้นที่นะครับ ที่กำลังจะมีการพัฒนาอยู่บริเวณซอยโรงงานยาสูบ เพื่อมาดูพื้นที่ขนาด ยี่สิบ ไร่ ที่ได้มีการรื้อทุบอาคารลงไปนะครับ รื้อตึกแถวด้านข้างซอยโรงงานยาสูบนะครับ ซ้ายขวาเลย โดยคาดว่านะครับ มีการรื้อทุบตึกไปประมาณร้อยกว่าคูหา ตั้งแต่ปากซอยโรงงานยาสูบ ริมถนนพระรามที่สี่นะครับ จนไปถึงถนนดวงพิทักษ์ และความลึกนะครับ ก็ลึกตั้งแต่ปากซอยโรงงานยาสูบ จนไปถึงประตูรั้วโรงงาน หลังจากที่ชาวบ้านนะครับ ที่หมดสัญญาเช่า สามสิบ ปี กับทางสำนักงานทรัพย์สิน โดยที่ดินตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่ดินผืนเดียวกับโรงงานยาสูบเก่า ก็คือที่ดินผืนเดียวกับสวนเบญจกิติ โดยมีพื้นที่รวมนะครับ ห้าร้อยแปดสิบ ไร่ ขณะที่โรงงานยาสูบ ตอนนี้ก็เหลือพื้นที่เป็นอาคารสำนักงานและโรงพยาบาลรวม เจ็ดสิบเจ็ด ไร่ สำนักทรัพย์สินนะครับ ยังอยู่ในขั้นตอนสรรหาผู้เช่ารายใหม่ เพื่อมาพัฒนาพื้นที่บริเวณ ยี่สิบ ไร่ตรงนี้นะครับ ให้เป็นเชิงพาณิชย์ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานลอยบริเวณปากซอยโรงงานยาสูบด้านล่างก็เป็นถนนพระรามที่สี่ โดยด้านขวานะครับก็จะเป็นพื้นที่ ที่มีความยาวตามแนวถนนพระรามที่สี่นะครับตั้งแต่ปากซอยโรงงานยาสูบนะครับจนไปถึง บริเวณถนนดวงพิทักษ์ ใกล้ๆกับทางด่วนพิเศษเฉลิมพระนครที่มองเห็นไกลๆ ช่วงหลังๆมานี้นะครับถนนพระรามที่สี่ ถ้าที่ผมสังเกตดูนะครับตั้งแต่ช่วงหัวลำโพงนะ ไล่เรื่อยมานะครับ มาทางแถวแถวบ่อนไก่จนไปถึง บริเวณแยก คลองเตย ก็มีกลุ่มทุนนะครับเข้ามาก่อสร้างตึกสูงๆนะครับสร้างเป็นมิกซ์ยูสสร้างเป็นคอนโดนะครับเต็มไปหมดเลยตอนนี้ สำหรับแปลงที่ดินบริเวณซอยโรงงานยาสูบ หากมองไปทางซ้ายหรือขวานะครับก็จะเห็นโครงการมิกซ์ยูสขนาดใหญ่ของเจ้าสัวเจริญ ทั้งอาคาร เอฟ วาย ไอ Center ที่ตั้งอยู่บริเวณแยกคลองเตย เดอะพาร์คแล้วก็ที่กำลังก่อสร้างอยู่ใหญ่โตมโหฬารเลยก็วันแบงคอกนะครับตอนนี้ใกล้จะเปิดแล้วนะครับเป็นบางเฟส ในอีก ไม่กี่เดือนข้างหน้า รื้อตึกออกหมดเลยครับไม่เหลือเลยตอนนี้ด้านซ้ายมือของผมก็เป็นซอยโรงงานยาสูบ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นแยกคลองเตยแล้วก็แยกพระรามที่สี่ อาคารสูงนะครับก็เป็นโรงพยาบาลเมดพาร์ค เลยไปหน่อยก็จะเป็นเดอะพาร์คแล้วก็ เอฟ วาย ไอ เดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์จากปากซอยนะครับเข้าไปแถวๆรั้วโรงงานยาสูบเลยนะครับเพราะตรงนี้ก็มีการรื้อทุบตึกไปนะครับ ก็มีด้านขวาด้านซ้ายเลยนะครับ ตอนนี้คนที่เดินสัญจรจะลำบากหน่อยนะครับ ต่อไปเขาก็จะมาปรับปรุงถนนนะครับมีการปรับปรุงถนนแล้วก็จะมีการทำทางเดิน บริเวณนี้ก็มีพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะ เดินเข้าเดินออกในซอยโรงงานยาสูบนะครับตลอดเวลาเลย ก็จะมีการปรับปรุงถนนแล้วก็ปรับปรุงทางเท้าให้ประชาชนได้เกิดความปลอดภัยแล้วก็สัญจรได้สะดวกสบาย เข้ามาสุดนะครับจะเป็นรั้วโรงงานยาสูบนะครับผมก็เลี้ยวกลับมา ตรงนี้เห็นมีกองดินนะครับเยอะเลย ด้านซ้ายนี่ก็มีตึกนะครับมีเป็นอาคารนะ สองสามชั้นนะครับตอนนี้ก็โดนรื้อทุบไปหมดแล้ว ฝั่งด้านขวานะครับ ตอนนี้ก็รื้อในส่วนบนนะ แล้วในส่วนชั้นล่างนะครับเดี๋ยวก็จะรื้อตามมาแต่ว่ามีบางอาคารนะครับก็รื้อหมดไปแล้ว เหลือบางส่วนเล็กน้อย ก็นำมาฝากกันนะครับตอนนี้ก็เป็นโครงการรื้อถอนอาคารและก็งานล้อมรั้วพื้นที่ริมถนนพระรามที่สี่ซอยโรงงานยาสูบ ต่อไปนะครับเจ้าของพื้นที่เขาก็จะสรรหานะครับ ผู้เช่ารายต่อไปนะ ที่เป็นอาคารตึกแถวตอนนี้ก็หมดสัญญาไปนะครับ เจ้าของพื้นที่ก็คือสำนักทรัพย์สินนะครับเขาก็จะหาผู้เช่ารายใหม่ ก็จะพัฒนานะครับเป็นอาคารสูง หรือว่ามิกยูสนะครับเท่าที่พอทราบนะ ก็ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เจ้าสัวรายใดนะครับจะเป็นคนได้พื้นที่ตรงนี้นะ บริเวณโรงงานยาสูบนะครับพื้นที่ยี่สิบไร่ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ